สวัสดีครับ วันนี้ มาดูกันนะครับว่าหนึ่งวัน ของเจ้าพนักงานฉุกเฉินที่ ปฏิบัติงานที่ศูนย์ สื่อสารประสานงานนะครับ มีภารกิจอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พาไปชมครับ มาติดตามกันเลยครับ ว่าสี่ advance ครับรอติดตามกันครับ อ่าวสอง ambulance เอาวสองวแปด advance แจ้งยี่สิบหนึ่งยี่สิบห้าที่เกิดเหตุ แปดสี่เก้าสี่สามแปดสี่เก้าสี่สามสามศูนย์สามสถานีสองหนึ่งสี่ สามศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หก อ่าวแปดเป็นผู้ป่วยหกล้มนะเปลี่ยนซึม หกล้มซึมไม่พูดหมู่สามบ้านแก้งสองคอนตำบลบ้านยางเหมือน สวนน้ำพิ ปลัดเมือง ใกล้กับศูนย์สองผู้ใหญ่บ้านเหมือน ศูนย์แปดห้าแปด โอเคครับ
เป็น underdog สุดๆ แล้วก็พยายามที่จะหาเลี้ยงชีพตัวเองทำงานระหว่างที่เรียนไปด้วย
วสองแอมบู
ตอนจบมหาวิทยาลัยมาเขามีเงินแล้วสิบล้านบาท แต่นั่นไม่หยุดครับทำให้เขามีความทะเยอทะยานจะเติบโตต่อเนื่องไปตอนที่สอง
อ่ายี่สิบสองที่เกิดเหตุแปดสี่เก้าห้าหนึ่งแปดสี่เก้าห้าหนึ่ง เศษสองศูนย์เก้าศูนย์หก ตอนนี้ทีม advance ก็เดินทางถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ เดี๋ยวรอว่าอาการผู้ป่วยจะ มีอาการเป็นยังไงนะครับ รอทางทีม Advance ส่ง บแปดอาการผู้ป่วยมานะครับ รอติดตามกันครับ แอมบูเกษตรสองแอมบู อาการเข้ามาด้วยเป็นไงบ้างสามารถทิ้วไหม
ไม่เปลี่ยนคนไข้รู้สึกตัวดี
เอาสองว่าแปดคนไข้รู้สึกตัวดี อายี่สิบสามเปลี่ยน
สามแยกบ้านกำแพงเปลี่ยน
เอาสองว่าแปดแอมบูยี่สิบสามสามแยกบ้านกำแพงผู้บาดเจ็บหนึ่งรายรู้สึกตัวดีศูนย์เก้าหนึ่งเก้า ตอนนี้คนไข้ก็รู้สึกตัวดีแล้วนะครับหลังจากที่รับแจ้งว่าหกล้มซึม ไม่พูดนะครับ ก็ นำส่งโรงพยาบาลได้ก็แจ้ง อี อาร์ เข้าไปแล้ว สวัสดี ครับผมเมื่อกี้วอร์ดชายตาม refer นะครับเดี๋ยว มีภารกิจ refer ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตาม refer ของ ศูนย์สื่อสารเราทำไงบ้างครับ ดูตารางเวรครับตารางเวร พนักงานขับรถนะครับ โอเควันที่สิบสองเป็นห้าศูนย์หนึ่งนะครับ อ่าเราก็จะ ตามวิทยุครับ ตามทางวิทยุสื่อสาร ห้าศูนย์หนึ่งเกษตรสองห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งเกษตรสอง เรียกไม่ตอบ ติดต่อไม่ได้นะครับก็ตามทางวสิบสามครับ ดูโทรศัพท์ของเราครับ ไฮเทคมากครับ สักครู่ครับเดี๋ยวตาม refer ยังไม่รับสายครับ ครับผม ห้าศูนย์หนึ่งไงมี refer วัดใช้ครับ สีเหลืองไปชัยภูมิ โอเคครับสวัสดีครับ โอเคภารกิจตามผคลก็เรียบร้อยครับต่อไป ภารกิจตามพยาบาล refer ครับ ก็เหมือนเดิมครับดูตารางเวร refer ครับ อ่ะ Refer คนแรกออกไปเมื่อคืนนี้ครับ ก็ตามคนที่สองนะครับ คนที่สองของวันที่สิบสองก็คือชลิดา โอเค ตามทางวสิบสามเลยครับ ฮัลโหลครับผม มี refer วอชัย ยู จี ไอ บี ไปชัยภูมิครับ โอเคครับ สวัสดีครับ โอเค เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับการตาม refer ครับ ก็ลงบันทึกไว้ครับ หลังจากตามเสร็จเรียบร้อยเราก็จะลงบันทึกเวลาตาม เวลาตามสถานที่ไปนะครับ จุดไหนจุดไหนนะครับ ไว้เป็นหลักฐานนะครับ อ่ะภารกิจตาม refer ของวันนี้เสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวรอภารกิจต่อไปครับ ช่วงนี้สั่งการหนองพลงามออกรับผู้บาดเจ็บนะครับ เป็นแผลฉีกขาดที่บริเวณศีรษะครับ ก็แจ้งไปแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะ อ่าหนองพลงามยี่สิบสามเอ็นยี่สิบสามที่ใด
อ่า อนามัยสัญจรใหม่เลย
อ่าว่าสองว่าแปดเป็น โอเคครับ วันนี้ก็มี refer นะครับ มี ออกเหตุนะครับ แล้วก็มีสั่งการของ หน่วยอบตออกรับผู้บาดเจ็บครับ กู้ชีพ อบตนะครับ ตอนนี้ก็ สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีครับ ช่วงนี้วิทยุของเรา ชำรุด ไม่ใช้งานไม่ได้อยู่สองเครื่องนะครับ ใช้ได้ตอนนี้ standby อยู่เครื่องเดียว โอเคครับ อ่าวันสองวันแปด refer ศูนย์หนึ่งแจ้งยี่สิบหนึ่งรพยี่สิบห้ารพสอง สามศูนย์สองสถานีคุณชนิดา ห้าศูนย์หนึ่งวาเสวาเสราบลื่นครับสิบสามเก้า รถ refer ที่เราตามคันแรกออกไปแล้วนะครับ ก็ก่อนออกก็แจ้งมาศูนย์เพื่อให้ศูนย์รับทราบครับว่า รถ refer เราออกเดินทางไปแล้วนะครับ โอเคครับ มีภารกิจครับรับแจ้งจากวอร์ดชาย ว่าให้รปภ.พา คนไข้ไปเข้าห้องน้ำครับเป็นคนไข้จิตเวชครับ ลูกข่ายรปภ.เกษตรสองรปภ.
สองครับสอง
ในสิบห้าหรือยัง
ห้าแล้วครับสิบห้า
มีเอะอะโวยวายร่วมไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ่าว่าสองว่าแปด สิบสองศูนย์ศูนย์
ไงได้ตรวจโควิดด้วยหมอไหม
สอง refer ศูนย์ห้าตอนนี้ refer ศูนย์ห้ากำลังไป ส่งคนไข้ที่ภูเขียวนะครับอ่าศูนย์ห้ายี่สิบสามโรงไฟฟ้าภูเขียวยี่สิบสี่เนี่ย สิบสองศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวเราก็จะแจ้งภูเขียวให้ สามห้านะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงแล้วนะครับเราก็จะไปพักกินข้าวกันครับ วันนี้มีลูกไข่มาเล่นด้วยครับ อบต.โนนกอก ที่นิติรัฐครับ ไปไปกินข้าวครับพักเที่ยงแล้ว